Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับป๊อปปี้หยางเรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้ก็จะมาสอนสแลงง่ายๆในภาษาจีนนั่นคือคำว่า ถ้างั้นแล้วไง แล้วไง แล้วไงล่ะอ่าในภาษาจีนพูดว่าไงคะ นั่นก็คือคำว่า那又怎么样那又怎么样那又怎么样ก็มีความหมายก็คือ ถ้างั้นแล้วไงล่ะ ถ้างั้นแล้วไงล่ะนะคะ เรามาดูความหมายของแต่ละคำกันค่ะคำว่าน่าน่าน่ามีความหมายแปลว่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นน่าหาวบ้าน่าหาวบ้าก็มีความหมายว่า ถ้างั้นก็โอเคละกัน เออโอเค ตกลงตามนั้นแหละน่าหาวบ้าคราวนี้มาดูคำที่สองคือโยโยโยนะคะ คืออะไรคะ จริงๆนั้นเอ่อโยเนี่ยมันจะมีวิธีการใช้ของมันอยู่ แต่ว่าในประโยคนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปรู้จักความหมายของมันจำไปว่าหน้าแล้วโยนะคะ และคำสุดท้ายคือ怎么样怎么样怎么样นะคะคำว่า怎么样เนี่ยนะคะเอ่อใช้ในการถามความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเป็นยังไงบ้าง怎么样เป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะเอ่ออ่า你你怎么样你怎么样ก็เป็นการถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะ เป็นการทักทายกัน หรืออย่างเช่น你爸爸怎么样你爸爸怎么样คุณพ่อคุณเป็นอย่างไรบ้าง หรืออย่างเช่น ถามเรื่องอากาศก็ได้ค่ะ天气怎么样天气怎么样ก็มีความหมายแปลว่า อากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วอย่างเช่นอาจจะถามว่าเออโอ้งานเป็นยังไงบ้าง你工作怎么样你工作怎么样ก็มีการถามว่างานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้วกลับมาที่ประโยคของเราค่ะ那又怎么样那又怎么样那又怎么样ก็ถ้างั้นแล้วไงล่ะนะคะเพื่อนๆต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้แบบไปเหมือนคนจีนเขาเนาะไม่ใช่แบบ那又怎么样ไม่มีอารมณ์อะไรเลย no feeling ไม่ได้นะคะ ต้อง那又怎么样那又怎么样那又怎么样ก็แบบถ้างั้นแล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของขอป๊อปปี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจมีประโยชน์กับการเรียนภาษาจีนก็อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็แชร์ออกไปให้ด้วยนะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยสามารถที่จะสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะโอ้และอย่าลืมไปติดตามป๊อปปี้ทาง Facebook ด้วยนะคะ ที่น่าจะมีการอัปเดตความรู้ภาษาจีนใหม่ๆทุกวันค่ะ โอเค谢谢大家的观看，再见。